โอ้ยแต่งอย่นี้แล้วทุกคนเลยเขาพี่หน้าหยาบบิ๊บแบบชื่อขนาดว่าเพราะมันหยากร้ายคันเป็นโกโปรแค่ไหนสบายเนี่ย ไปดีเดอ้อพอเราพี่น้อยินดีตกก้อนรับคุณสุสังวัชินคือเก<ะ>้าพี่น้องมื่อไงนอกจากจีไปสวนเนาะไปพ่นยายาอันนั้นยังว่าะยาขาอะไรกุกร๊กกะปิเนาะุกไปคนเดียวคืเอเก้าเมื่อไงจีเอาเต่าจีเอาเนะาะว่ากันสิมันสีด้เดียวกับเลยเบเ่ยนะก็เพิ่มยังเนาะนี่ที่คน เมือ่อกไกลวะนี่อตอนนี้เปิดมันเข่าไปได้หน่อยเลยโอ้เหตุใดวะเนี่ยทุกคนที่เขาเมเบิ่งคลิปนี้กระเปา๋าเป็นกำลังใจเลยเด้อที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณานอเนาะรายการฝากกดไลค์กดแชร์รายการที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคนเนาะฝากสั่งเก็บเรียนไปทีหน่อยเนะาะจิตบิสัยด้วยเมื่อไหรเนาะรอข้าวจอดฝาไว้ ขี่ขลาดอยู่ซื้อทุกคนเลยอยู่ซื้อกะอยู่ซืออซ้อไล่กะเมื่อไหร่มันจะพาเมยามไปกินต่ำส่ง้วก็ะชายเขียบกับขี่ขลาดไปมันมันมันไม่อยากใครเมยามมันกินต่ำ <c oughs> คือลินหลินเลยทุกคนเลยทางเขาใส่คู่หนึ่งมาฮะเห็นบอกเสร็จทางบอกวอนแล้วที่ ตมเนตามยังกี้คุณก็ตได้เวิดเลยายโอ้เพือนใหเพื่อนคือเพื่อนเื่อยเขานาะคือเพือนหายเขาไปเองน่ากัวโอ้ยแต่งอี้ทุกคนเลยเขาไปไยบิ๊บเลยทุกมาหน่อยเฮอยเ ชื่อธนาว่าย่างกันเหรอเปิดแบบนี้ได้อยู่แต่ว่ายากมันเบิดลว่านาะ mọi người rồi nè mọi người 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 Chơi

จ้าเอ๋บัวดาว้วบนี้นี่ทุกคนนี่มันรูดบนนี้ให้ดีอะไรที่บเขาไปบเขาไปได้ก่อนนี่ร่นเปนังีลไนี่นีนี่นีอันนี้ี่นี่่มแสงนะเดี๋ยวว่า gì đó ăn tít nhanh quá trên trên than phú bơm cái à là, thị là. Sao nó thì phải sắp bé gì sắp ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ก็ใวยสนับสนุนทุกคนเลยเอาสีดพังมาเนี่ <laughs> ยแอฟรไกลยันดีออ้ไฟฉายเบิ่งจะผูดดังมา Tadi apa ada Tidak berjualan Tidak แร่เนนอโน้นทางกันเอ เก็บปีดียวนิั็ซีกันไมครับตอนนี้บ่าวทิ้งกมาหัวสวนแล้วนะทุกคนเออสวนของบ่าวทิ้งญงเลยทุกคนเย กลวจมาหอดสวนเมยหาทุกคนเลยาสิยาตั้นี้เนาะว่าทิ้งใส้หนามน้องไปใส่ผักี้นี่มเลยทายทุกคนเบิงเ่งจบเพราะมันหนากาย เป็นโกโปรแ่แน่เนาะสบายเนี่ยส่วนว่าถิ่งกับใใหญ่ไปได้หรเปละปลูกไปสองพันเก่าต้นเทาไหร่นเก่าคือว่าหน่อยได้ดุ้กคนเด้อมันได้ถิ่งกับใสสุดยังเนาะใบใสสุดกันยังไรวะานุมมิ

À, đi. Tắt nhả Mình có... Ô, bọn nọ, bọn đi. Chưa mất nhả nha, mọi coi này nè, Nghai đi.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  Cái đi. Ngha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 i phê Nghai đi. Nghai đi. nhả มากระดุมถุงเท่าก่อนค่อยเห็ดออกแปลงวางกันนะเฮ้ยเดี๋ยวมาต,มต,ต,ตรกจสอบ ลุยเฮาเลยไปเถอะสี่แถวเนาะคนโอ้โหว่าเห็นแจ๋งดีบอเนะยี่นี้มันไก่สวนกาแฟกลางลายเนะงงาะบางะหากาแฟกลางเอาไปกินฟุน้เบิดแล้วไปเถอะสี่แถวเนาะจังไว้เนี่ย คาแน่ลบมันไป่วงผลเนาะลบมันเปี่ยวเวร์ดมันบรมาครับถ้าฝนตกก็ตกเกือกเทื่อทุกคนโอ้เยเครปเริ่มขี้ลายขึ้นมากเลยวันนี้ nhỉ cái này quá ูปร่งจะดีเนาะไปสี่สามสี่สามเลขเก็บทำแห่งนี้เอาคตเนาะเรนะาเป็นคอยไปอยู่แล้วโคตเอาคิวกับอ๊ บลดตนี้จะต่านะ่ะลืมเลยสีฟางนะนี่ล่ะก็าตายขามันดูแก่กบกะไปกลางาย พอถึงขอยอนุญาตเฮ็ดเดีอดก็เนาะมันังเ,เดือดไว้ออกทุกคนเนะาะพากตาดีมาพอดีแล้ววันทีบพอเนี่ยยายยังเลือนิดหนึ่งเนาะคำพี่น้องเอ้ยตีใส่ตีเลย ยังไม่เดือดทุกคนเลยทำมาได้พี่น้องนี่แต่ว่าในกล่องยังแกจกงสือเ่ย ไ,ไอเนาะไอเนาะกดเปล่งบรรยากาศมือแต้วยไปถึงวันทันมืออ่ะสักเจ็ดแปดโมงเลยเนะี่ยสวิตเนาะสวิตเนาะ ตำลรางมือปวดทื่อมากทุกคนเอ้ยไป้างขื่ออนพูไปทุกคนเจอกันอยู่เขื่อเด้อสีไายบรรยากาศน้อยนึงเนาะตามบรรยากาศยำแหลงท้องฟ้าโอ้ยเหมือนเกิมแต่คนนี้ยังสูงอยู่เนาะ